ดูอนิเมะมาอย่างเดียวเนี่ยน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าน้องมวยนั้นเป็นผู้มีสายเลือดของผู้ใช้ปราณแรกเริ่มซึ่งบางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเป็นปราณตะวันนะครับแต่จริงๆจะเข้าใจอย่างนั้นเนี่ยมันก็ไม่เชิงว่าผิดแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกเพราะจริงๆแล้วน้องมวยเนี่ยมีสายเลือดของคุณปู่โคคุชิโบหรืออสูรข้างขึ้นลำดับที่หนึ่งที่เป็นมือขวาให้กับมุซันอยู่นั่นเองครับโดยสมัยที่ยังเป็นมนุษย์นั้นปู่ทวดโคคุชิโบเนี่ยก็ใช้ชื่อว่าซึจิคุนิมิจิคาสึก่อนที่เขาจะย้ายมาเป็นชื่อโคคุชิโบหลังจากที่มาเป็นอสูรนะครับแต่หลังจากนี้ขอเรียกโคคุชิโบให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆก็แล้วกันซึ่งคุณปู่ทวดในสมัยที่ยังเป็นมนุษย์อยู่เนี่ยเขาใช้ปราณจันทราครับและที่บอกว่าไม่ได้เข้าใจผิดแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นก็เพราะว่าน้องชายของคุณปู่ทวดเนี่ยหรือคือคุณโยริจินั้นเป็นผู้ใช้ปราณตะวันที่เป็นปราณแรกเริ่มจริงๆครับนั่นเลยทำให้ตัวน้องมุยมีทั้งเลือดของผู้ใช้ปราณตะวันและผู้ใช้ปราณจันทราอยู่ในตัวคนคนเดียวกันนั่นเองครับถ้าจะบอกว่าเป็นญาติก็สามารถพูดแบบนั้นได้นั่นแหละแล้วก็อันนี้ผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นปัญหาโลกแตกที่แบบคอยถกเถียงกันมาอยู่ตลอดเลยนะว่าน้องมุยเนี่ยสามารถใช้ปราณตะวันได้ไหมถ้าอ้างอิงตามความเป็นจริงหรือที่ตัวเนื้อเรื่องเฉลยให้กับเรามา